บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต ละครฟอร์มยักษ์พาเหรดลงจอ เปิดต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องยอมรับว่าแต่ละสถานีเดินหน้าส่งผลงานเด็ดพร้อมพระนางปังๆ ลงจอเพียบ ล่าสุดฟาดกันอีกแล้ว เมื่อสามสถานียักษ์ใหญ่ใจตรงกัน เคาะผลงานฟอร์มยักษ์ลงจอแบบสายฟ้าฟาด เริ่มต้นกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ออนแอร์ไปก่อนเรื่องแรกในละครรักโรแมนติกพีเรียดตระการตา พระนคร สองสี่หนึ่งศูนย์ นำแสดงโดยพระเอกชอนจินดาโชติและนางเอกดาวรุ่งชาเลตวาสิตา ควงคู่มาสร้างความโกลาหลจนพระนครแทบแตก ด้านวิกหมอชิดฟาดแรง เคาะสร้อยนาคี ละครแนวลี้ลับเรื่องราวของพญานาค แถมนักแสดงจัดเต็มเป็นอย่างมาก นำโดย นาวทิสานาถ ประกบคู่บริววรพล และการ์ตูนณัฐชา นอกจากนี้ยังมีเรื่องเภตรานฤมิต ละครโรแมนติกพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปีที่หลายคนรอคอย ที่เตรียมลงจอต้นเดือนมีนาคม การพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นฟินเวอร์ ไม้ภัทรเดชและมุกมุกดา ปิดท้ายกับทางดินแดนวิกสาม เลือดเจ้าพระยา ที่ขอจัดเต็มความบู๊แหลกเกรดพรีเมียม นำแสดงโดย บูมสุภาพร เด่นคุณงามเนตร ป๊อปถากูล น้ำฟ้าธัญพัฒน์ เอาเป็นว่าแฟนจอแก้วได้ดูละครฟอร์มเลิศพระนางงานดีอย่างแน่นอน